ชวนเปิด ห้า เหตุผลที่ศิลปินดังลิซ่า BlackPink สาวสวยสัญชาติไทย ชนะใจคนทั้งโลกได้รับความรักอย่างมากมาย และมีแฟนๆที่พร้อมเคียงข้างและ support เธออย่างต่อเนื่องฮอตขึ้นแท่นและปฏิเสธไม่ได้เลยว่าชื่อของศิลปินสาวที่ชื่อว่าลิซ่าและลิสามโนบาลหรือลิซ่า BlackPink ศิลปินเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังสัญชาติไทย ถ้าพูดชื่อนี้เชื่อว่าคงไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอนเพราะสาวลิซ่าจะเป็นผู้ทรงอิทธิพลคนหนึ่งของโลกในเวลานี้ และทุกๆผลงานของเธอที่ออกมาก็ได้รับการตอบรับอย่างล้นหลามจากแฟนๆทั่วโลก มีแบรนด์สินค้าและงานโฆษณาพุ่งเข้าใส่เธอ อยากดึงมาเป็นพรีเซนเตอร์เป็นจำนวนมาก รวมถึงศิลปินต่างๆก็อยากร่วมงานกับเธอเช่นกันทำให้ชื่อของสาวลิซ่าไม่มีใครไม่รู้จักจริงๆ โดยเฉพาะในประเทศไทยบ้านเกิดของเธอ ลิซ่าถือเป็นไอดอลและศิลปินที่มีคนยกเธอเป็นแบบอย่างจำนวนมาก เพราะความสำเร็จของเธอ บวกกับความน่ารักของเธอ ทำให้ใครรู้จักเป็นต้องหลงรักสาวลิซ่าอย่างมากมาย เดลินิวส์ออนไลน์จึงอยากพาทุกคนไปเปิดเหตุผลที่สาวลิซ่าชนะใจคนทั้งโลกเข้าไปอยู่ในหัวใจของพวกเขา และทำให้เขารักเธอได้อย่างมากมายขนาดนี้กัน ประการที่หนึ่ง ความอดทนพยายามในการเป็นศิลปิน ต้องบอกก่อนว่าลิซ่าต้องใช้ความพยายามและอดทนอย่างมาก จะได้เดบิวต์อยู่ในวง BlackPink เธอต้องผ่านการฝึกร้องเต้น แรป พัฒนาบุคลิกภาพและอื่นๆอีกมากมาย กว่าจะมาถึงจุดนี้ที่ทุกคนรู้จักและรักเธอ ซึ่งไม่ใช่ทุกคนจะทำได้ แต่ลิซ่ามีพรสวรรค์ในการเต้นและเป็นศิลปินอยู่แล้วในตัว และเธอก็ได้ใช้ความพยายามและอดทนในการพิสูจน์ตัวเอง ใช้พรแสวงฝึกฝนอย่างหนักให้ตัวเองเป็นลิซ่าเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดเพื่อคนที่รักเธอ ประการที่สอง รอยยิ้มและความใส่ใจ ลิซ่าจัดเป็นอีกหนึ่งสาวที่เรามักจะเห็นรอยยิ้มและความใส่ใจของเธอต่อแฟนของเธอเสมอ เธอไปที่ไหนหรือจะเหนื่อยล้าเพียงใด แต่เมื่อเธอเจอแฟนๆ เธอมักจะยิ้มและมอบความประทับใจให้กับแฟนๆทุกครั้ง ทำให้พวกเขามีความสุขและยิ้มไปด้วยกันกับเธอ ประการที่สาม ลิซ่าเป็นคนรักครอบครัวและคนรอบข้างมากๆ ลิซ่าจะเป็นอีกหนึ่งคนที่ทำงานหนักมากๆ และไม่ได้อยู่กับคุณแม่และครอบครัวมากนัก แต่เมื่อมีเวลาหรือว่างเมื่อไหร่ เธอมักจะบินกลับมาไทยหรือพาคุณแม่คุณพ่อและครอบครัวไปเที่ยวเพื่อใช้เวลาร่วมกันอยู่เสมอ รวมถึงเพื่อนร่วมวงการสาวลิซ่าเองก็ดูแลและรักเพื่อนมากๆ มีอะไรก็นึกถึงเพื่อนอยู่เสมอ ทำให้หลายคนยิ่งประทับใจ และเอาแบบลิซ่าคือรักครอบครัวและคนรอบข้างนั่นเอง ประการที่ สี่ ความอบอ้อมอารี และอ่อนน้อมถ่อมตนอยู่เสมอ แฟนๆ มักจะเห็นสาวลิซ่าพูดขอบคุณและแสดงออกในเรื่องราวต่างๆ ด้วยความสุภาพและอ่อนน้อม ทั้งกับคนที่โตกว่าและใจดีกับคนที่เด็กกว่าเสมอ โดยเธอใช้ความน่ารักและอ่อนน้อมทำให้คนเอ็นดูและรักเธอได้อย่างมากมาย ประการที่ ห้า ความเป็นมืออาชีพ ลิซ่าใช้การฝึกฝนในการพัฒนาตัวเอง เพื่อให้เธอเป็นลิซ่าที่พร้อมในการทำงาน และมอบความสุขกับแฟนๆ โดยการทำงานของเธอนั้น เธอเน้นใส่ใจรายละเอียด และทำงานด้วยความรัก มีความเป๊ะอย่างมาก และเธอก็ใส่ใจกับงานของเธอเสมอ ทำให้หลายคนที่ทำงานด้วยประทับใจอย่างมาก นี่เป็นเพียงเหตุผลสั้นๆ ที่ประกอบการเป็นลิซ่าในวันนี้ ซึ่งเธอได้พิสูจน์ให้ใครหลายๆคนเห็นแล้วว่า ความพยายามและความอดทนมีคุณค่าเสมอ และไม่ใช่โชคชะตา หรือเพราะอะไรที่ทำให้เธอเป็นศิลปินในวันนี้ แต่เป็นเพราะเธอเองต่างหากที่เป็นคนที่น่ารักและแสนดี ที่ใช้ความมุ่งมั่น ไม่ย่อท้อและคว้าความฝันของตัวเองมาครองได้ต่างหาก ขอขอบคุณภาพประกอบจากลาลาลาลิซ่า underscore M